เหยี่ยวดำนับว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าของประเทศไทย แต่ด้วยภัยคุกคามต่างๆ ทั้งจากฝีมือมนุษย์และปัจจัยอื่นๆ ส่งผลทำให้จำนวนของเหยี่ยวดำมีจำนวนที่ลดลง จากปัจจัยดังกล่าว จึงเกิดเป็นโครงการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ของคณะนักวิจัยจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทำการการศึกษาวิจัยค้นคว้าข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ทั้งในเรื่องของนิเวศวิทยาการสืบพันธุ์ การโยกย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาลเกี่ยวกับประเภทของอาหาร และความสัมพันธ์ของเหยี่ยวต่อชุมชน โดยใช้พื้นที่นำร่องที่ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก
โครงการวิจัย นิเวศวิทยา การ สืบพันธุ์ของเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นในประเทศไทยนะครับได้รับงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เรามีความคิดว่าเหยี่ยวดำเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายนะครับถิ่นฐานออกจากจังหวัดนครนายก เราเลย มีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียม นะครับในการติดตาม นะครับว่าเขามีการโยกย้ายไปในที่ใดบ้างนะครับก็ปรากฏว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามีโครงการนำร่องแล้วก็ติดตามเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นวัยเด็กหนึ่งตัวนะครับเป็นเพศผู้ก็ปรากฏว่าเราได้รับข้อมูลใหม่มากซึ่งน่าสนใจมากว่าเหยี่ยวตัวนั้นเนี่ยอพยพจากประเทศไทยเนี่ยผ่านประเทศเมียนมาบังคลาเทศแล้วก็ไปอาศัยอยู่ในประเทศอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณนะครับในการจัดซื้ออุปกรณ์ดาวเทียมเพื่อจะศึกษานะครับให้มีจำนวนตัวอย่างเนี่ยมากขึ้นเพื่อจะพิสูจน์ว่ารูปแบบการอพยพที่เราพบจากเจ้านาคที่เราตั้งชื่อว่านาคนะครับเหยี่ยวดำ ชนิดย่อยประจำถิ่นตัวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรูปแบบพฤติกรรมปกติของ ประชากรเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นที่อำเภอปากพลีหรือไม่
สำหรับโครงการวิจัยนิเวศวิทยาของเหยี่ยวดำ ทีมวิจัยได้เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งพบว่ามีครอบครัวของเหยี่ยวดำจำนวน ยี่สิบแปด รังใน สาม จังหวัด คือ จังหวัดอ่างทอง เพชรบุรี และนครนายก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมวิจัยพบครอบครัวของเหยี่ยวดำจำนวน สิบแปด รัง โดยได้พบที่จังหวัดนครนายกพบ สิบหก รัง แบ่งเป็นรังเหยี่ยวดำบนต้นยูคาลิปตัส สี่ รัง ต้นตาล หก รัง ต้นกระถินนรงค์ หก รัง และเสาไฟฟ้าแรงสูง รวมทั้งพบอีกหนึ่งรังที่จังหวัดเพชรบุรี
เริ่มแรกคือเราจะต้องไปสำรวจในพื้นที่ที่เหยี่ยวดำเนี่ยอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเราทราบว่าเหยี่ยวดำเนี่ยจะจำเป็นจะต้องใช้ต้นไม้ที่มีความสูงระดับกลาง ก็คือประมาณ สี่ เมตร ถึง สิบสอง เมตร ซึ่งส่วนใหญ่ที่อำเภอปากพลีเนี่ยจะเป็นต้นยูคาลิปตัส มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วเราก็จะส่งนักวิจัยเนี่ยไปเก็บข้อมูลนะครับ เมื่อเรา สามารถที่จะกำหนดพื้นที่ที่เหยี่ยวเนี่ย ทำรังวางไข่อยู่นะครับ เราก็จะมีการเก็บพิกัดนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นปัจจัยเอื้อต่อการผสมพันธุ์ต่างๆ จะเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องใช้แรงงานคน นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดที่เราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้อย่างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมีการนำเทคโนโลยีดาวเทียมโดยการ ติดตั้งนะครับ เครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมซึ่งมีซึ่งมีน้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัมนะครับ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของเหยี่ยวนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเครื่องจะต้องไม่ไปรบกวนการบินการล่าเหยื่อนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบทางลบต่อเหยี่ยว เมื่อเราติดตั้ง เครื่องดาวเทียมไปบนตัวเหยี่ยว เราจะได้รู้เลยว่าขนาดพื้นที่อาศัยของเหยี่ยวหนึ่งคู่ นะครับ หรือลูกเหยี่ยวเมื่อออกจากรังแล้วนะครับ จะต้องใช้พื้นที่นะครับ ซึ่งเราพบว่า ถิ่นอาศัยในการล่าเหยื่อ ซึ่งเหยื่อหลักของเหยี่ยวดำก็คือหนูนานะครับ จะมีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตร ตรงนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญมาก ซึ่งในปีนี้นะครับ ทีมวิจัยจะมีการติดตั้งดาวเทียมให้กับเหยี่ยวดำเนี่ยอีก หก ตัวนะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะได้รับข้อมูลใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราทราบเนี่ยเป็น เป็นครั้งแรกนะครับของทวีปเอเชียและของโลกที่มีการศึกษาวิจัยเหยี่ยวดำชนิดย่อยชนิดนี้
นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการศึกษาวิจัยที่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักวิจัยไทยในการศึกษารวบรวมข้อมูล ผสมผสานกับการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อมุ่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน สร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศวิทยา อันจะนำไปสู่การจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาแนวโน้มการลดลงของประชากร และทราบถึงสถานภาพที่แท้จริงในปัจจุบันของเหยี่ยวดำชนิดดังกล่าว และเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่จะเผยแพร่สู่ประชาชนที่สนใจ รวมทั้งยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อยกระดับการพัฒนาศักยภาพชุมชน สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี